เอาเลยครับก็กราบสวัสดีกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกๆคนกันด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกมLINE Rangers กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนะครับก็ channel ของเราเนี่ยก็ขึ้นมาที่ 500 Subscriber แล้วนะฮะมันก็จะขึ้นเรื่อยๆแม้ไม่ได้อัพคลิปก็ตามนะมันก็ขึ้นมาตลอด อย่างเท่อะ โคตรเท่อะคลิปอะไรที่แบบเท่ขนาดนี้ อยู่เฉยๆคลิปอยู่เฉยๆแบบอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆผู้ติดตามมันขึ้นเองได้ เนาะ เรียกว่าดูผลงานอื่นไง นะฮะตามนั้น บางทีแบบซับผมตามเขาเป็นร้อยเงี้ย ตามกันเลยตอนเนี้ย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับโพไซลานะครับเลเวล1 2ดาวนะครับก็ แน่นอนครับ ทุกๆครั้งนะผู้พิทักษ์พบเลเวล1เนี่ยมันจะอ่อนมากนะครับมันจะนิ่มแบบเบาะแบะเลยนะครับ เห็นไหมเข้ารัวๆแบบโอ้โหหงายท้องคว่ำ <laughs> หงายท้องคว่ำ นี่ ลิ้นมันพันกัน <laughs> คือ500,000เองดูดิ <laughs> เออ500,000เองแต่ได้ของผมโคตรคุ้มอ่ะ นะฮะเลือด500,000เองแต่ได้แบบของโคตรคุ้มอ่ะบอกโคตรโคตรคุ้มอ่ะบอกเลยมันได้ของแบบเต็มๆอ่ะ อันนี้ไม่มีครับก็จะมีอันนี้ ตามนั้น อันนี้จะเลือดน่าจะเยอะอยู่ใช้ได้นะครับ โอเคเริ่มเลยฮะ จัดไปบอลไวเทเกอร์ครับจังหวะนี้ยังไงเนี่ย แทบไปหนึ่งที ป้าบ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 แล้วยังไง เฮ้ย ยังไง โหมันสร้างโลกรัวๆเลยเหรอ เฮ้ย เข้าครับเข้านิดหนึ่งครับ skill นี้เข้าเต็มๆสองเด้ง <laughs> ตามนั้นนะฮะ 2,762,486ใช่ไหม รู้ ถ้าจะใช่ <laughs> ไม่รู้สินะ โอเคครับมาต่อที่ปิโก้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดได้ชื่อปิโก้เนี่ย นี่ครับปิโก้ ก็คือดูระหว่างว่าไอเทมไออุปกรณ์ไหนดีสุดโอ้โห2 วิ ป้าไปแล้ว 2 วิ <laughs> อย่างเท่เลย อะไรวะปั๊บเดินเต็มๆไปโดนมาปั๊บโอ้โหเข้าเท่เลยอ่ะ เรื่องเท่ อะไรขนาดนั้นน่ะ 5,454,269 damage สำหรับวันนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้ามันฟื้นมาเป็นวิวสองปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบว่า เกินตัวมันก็จะโหดมาก <laughs> อาจจะแบบหลายล้านเลยก็ได้ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คนที่เข้ามาตี นะฮะก็รับของก่อนดีกว่า โอเคครับเริ่มที่โก6ดาวนะครับ6ดาวเน้นๆ โจ๊ะโจ๊ะปึ๊บ แวนฟีนิก6ดาว โอ้โหธนู ไอ้ได้ไป6ดาวอะคือถ้า5ดาวมันอาจจะเด้งไปอย่างอื่นไง มันเปลืองตังค์อัพไปอย่างอื่นเนี่ย กุญแจติดปีกกุญแจติดปีกมาครับอุ้ยโอ้ เรียนในความสับสน ต่อ คาถาปีกสีดำฮึบ เรือไทเทเนียม ไอ้ขี้ครับผม เป็นสายยื้อครับยื้อไปวันๆมีอยู่ครั้งหนึ่ง ในกลุ่มมาส่งรูปอะไรมาสักอย่างรูปเป็น รูป PP นะตอนแรกคิดว่าอะไรวะคิดว่าไม่รู้จบ <laughs> โอ้แบบ Ranger tank อะมองไม่เห็นเลยอะที่เดี๋ยวมันจะตีไกลอะอัดอยู่ตรงกลางอะ กระหน่ำตีอยู่ตรงกลางไม่รู้ตัวอะไรเป็นแทงเลยนั้น <laughs> โอ้โหมีเลมอนโพไซดอนโหอะไรก็รู้เต็มแม่งอัดอยู่นั้น <laughs> โอ้โห อยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้ โอเคครับนอกตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Thunder นะครับ2ดาวเลเวล18นะครับก็ จากการ สำรวจทั้งหมดเนี่ยก็ เหลือ Thunder นะครับเหลือ Poppin แล้วก็ อะไรวะ <laughs> ชื่ออะไรวะนึกชื่อไม่ออก วิลสันวิลสันกับผมเลือกที่ตีวิลสัน คือดูอุปกรณ์ไงว่าอันไหนมันเด็ด โอเคครับก็ตอนนี้ นี่ รู้สึกว่าอัดหลายวันมันจะนานเกินไปครับโอ้ตายนะครับ อัดแบบหลายวันแล้วคือแบบคลิปมันนานไงครับมันก็แบบ เหมือนแบบเวลาคลิปมันประสานกันแบบ มันก็เลยเบลอร์ต้องปรับความชัดนะครับ ทีนี้ก็คือข้อเสียคลิปนานไปก็ไม่หนุกนะครับสัก2 วัน 3 วันลงทีหนึ่ง ประมาณนั้น <coughs> ต่อเลยครับ ต่อที่ป๊อปปิ้นเลย นี่ ว่าจะรอ โพเซลาครับ อีกชั่วโมงครึ่งจะเกิดครับ แต่วันนี้ไม่ไหวเลยครับ <laughs> ขอเล่นเลย อีกชั่วโมงครึ่งนี้ก็เที่ยงคืนเลยมั้ง เที่ยงคืนตีหนึ่งเลยมั้งเนี่ย ไม่ไหวครับ แล้วจะหลับต้องนอนกันพอดี ให้คนที่เขาว่างๆเข้ามาตีดีกว่า <laughs> ตามนั้นนะ เก็บมาไปเลย เยี่ยมมากนั่นแหละ ตาย 1,500,000 3ดาวเวล8มาต่อที่นี่ครับ วิลสัน วิลสันเนี่ย หรือวินสัน 3ดาวเวล14ครับ เปิดเลยครับตัวนี้ยังไง ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บ โอ้บาดามมาว่ะ บาดามมาแล้วครับ โอ้โห บาดามมาแล้ว เวลาอย่างนี้ออกง่ายดีเนาะ เวลาเอามาเล่นจริงๆ โอ้โห ออกเลยนะ ไปดูใน PVP ไม่ออกเลยครับ มันออกบาว อะไร มอเตอร์โบ๊ท ออก เลนี่ แล้วก็โคนี่ อะไรสีดำๆ แค่นั้นแหละ ที่เหลือไม่ออก ยังงงมันไม่ออกว่ะ ถ้าจอมคิดผมออกนะเว้ย ตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ทำไรอยู่ มันไม่ตายเอ้า <laughs> เฮ้ย โอ้ย เลือกที่ 950,000 ไม่ตาย แวบเลย ใจหายแวบเลย นี่รหัสรองผมเองเนี่ย เปิดได้50รูบี้ทั้งนั้นนะก็เลยได้5ได้แบบได้8ดาวมาอะไรเงี้ย ก็ ถามมันออกไหมไม่ออกนะครับ บาดำกับจองคิดไม่ออกที่เหลือออกเนี่ย คือผมแบบเวลต้องเยอะกว่านี้ไง ถ้าจอมจงคิดออกนะเว้ย พีพีใครมาเจอก็ตายอ่ะ มันเปิดหมวกยิงบึ้มมือตายหมดแล้ว ทารุณมาก เราเวลเทวดาเราไปเจอกับแบบพวก M พวก S อะมันมาตีอะ ใจร้ายใจดำเกิน คือแรมก็ดีกว่าอะไรก็เร็วกว่าแต่งั้นมันมาเจอคนที่อ่อนกว่าอย่างนี้ยังไงไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเจอแบบเช่นแบบ จอโจคิดผมออกเงี้ยตายนะมึง เปิดหมวกที่บึ้ม ไม่เหลือ เดี๋ยวไปที่โฮมกันก่อนครับวันนี้ Damage เท่าไหร่ช่างมันนะเชื่อผมน้อยอยู่แล้ว เป็นหัวกิลต้องเสียสละให้ผู้ร่วมกิลเสมอ นี่เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวละครตัวหนึ่งที่ สองตัวนั่นแหละนะมันเป็น แบบว่า limited edition นะครับแบบเป็น limited เป็น limited ตั้งแต่ไหนแต่ไหนมาเลยนะ มันแบบไม่มีแบบหายากมากนะครับนี่ครับ บินใส่วิกครับตัวนี้5ดาวด่าน stage หลัก232ถึง240เป็น limited นะครับตัวนี้ สูงสุดต้องเป็น6ดาวใช่นะครับ เดี๋ยวจะไปลองล่าดูนะครับเป็นหายากนะครับตัวนี้ แล้วก็ต่อมาก็เป็นฮันนี่ครับนี่ฮันนี่เป็นละครที่มีมานานมากแล้วตั้งแต่ ซีซั่น1เลยนะครับ หน้าตามันดีมากคือเมื่อก่อนมัน เล่มันน้อยมันคิโกคือเล่มันน้อยตีแรง ออกเร็วตีเร็วมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดมันเป็นฝูงอะเป็นสู้วีพีอะปุ๊บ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 ไวมากเนี่ยแล้วก็ซูเปอร์มูนอันนี้คือผมไม่เคยมีนะ จำได้คือตอนมันสมัยนั้นเป็นตอน4ดาว มันมา4ดาวมากับบาวชุดสีดำๆ5ดาวตอนนั้น นะครับก็อันนี้เป็นแบบ5ดาวคือ6ดาวจะเป็น skill โจมตีเร็วมันจะเป็นแบบ อะไรชื่อเหมือนมูนซูเปอร์วีไอ้สักอย่างนี้ประมาณนั้นนะฮะ ก็เป็น limited ผมว่าจะไปหาดู ก็หลายตัวละครนะปรับเป็นใช่ limited ก็เยอะเหมือนกันนะ อนาคตจะมี8ดาวในนี้ครับเชื่อผมไหม นี่เป็น stage หลักนี่เป็น stage PVP เนี่ยครับ ก็มีข่าวข่าวเดินของนี่ลูกบาศก์เวทมนต์เนาะมันเป็น อะไรวะ ตัวละคร8ดาวอันต้านะครับใส่มาในนี้ รู้สึกเป็นอะไรแบบว่า คือเห็นน้องๆในกลุ่มเขาจับได้กันอะอิจฉา เป็นคนขี้อิจฉามากเลย โอ้โหจับกันดิบกันดีเหลือเกินนะแหม แหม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  มีอะไรบ้างอะ อ้าว บาวโดนัทก็มานะครับเนี่ยเพิ่งรู้นะ นี่ครับบาวสีหมวกโดนัท มันเป็น limited edition ไม่ใช่เหรอ แบบเป็นตัวละครที่บ่เคยมีแล้วก็หายไปครับ เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งเห็น โอเคครับดูเลยบ้างว่า7ดาวก็ได้ครับ7ดาวเป็น ค่อนข้างกำลังฮิตเลยตอนนี้ครับกำลังไล่จับหากันอยู่ มีอะไรบ้างเนี่ย ที่นี่เหรอ มี แดนนิส มูโรบินฮูดบาวนักโต้คลื่นโคนี่เป็ดเรือ เรือเป็ด เลดแรปเตอร์แซลลี่เอ็ดเวิร์ดเรือ ถังโอ๊กเทพีวีนัสโคนี่ นักเต้นระบำเจสสิก้า บาดามเล่ร่อนเจสสิก้าเจมส์นักล่า <laughs> จุนกบโปบอด แซนดี้นักดนตรี แซลลี่สายเถื่อนแล้วก็เรนี่สาวจอมพลัง เฮ้ย เอเลนี่นี่ไม่ธรรมดาครับ skill มันไวปื๊ด อย่างนี้มันออกมาเลย แป๊บเดียวมันหาย skill มันปรับใหม่รู้สึกมันจะเร็วกว่าเดิมปุ๊บปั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 ๊บเลยนะมันไม่ได้แบบปื๊ดไหลไปนะมันแบบปุ๊บปุ๊บพุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บพุ่งเลย โคตรแจ่มเลยอะ โอเคครับแล้วก็มาต่อกันดีกว่านอกจาก <coughs> จัดไปเนี่ย HB 2 ดาวเวล14นะฮะ <coughs> โอ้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 ใจเย็นใจเย็น โอ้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 ใจเย็นใจเย็น ค่อยคุยกัน ใจเย็นเย็น น่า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  ใจเย็นใจเย็น เออเอ้ย สู้มัน <laughs> สู้มันสู้มัน เร็ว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 เฮ้ย skill ไม่โดน ที่เล่นนี่คือเพิ่ง skill ตัวละครนะเนี่ย แต่ว่าไม่โดน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขนาดนี้ไม่โดนน่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ ไม่โดนเหรอ เฮ้ย โอ้โห ไม่ตายป่ะ โอ้ยเปอร์เซ็นต์เดียว ไม่ตาย ก็ขอไม่ซ้ำแล้วกัน เลื่อนแป๊บเลื่อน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 ไป มันจะเปิดนานนะไม่ต้องกลัว เปิดอีกนานเนี่ย โอ้โหเสียใจมาก เปอร์เซ็นต์เดียวไม่ตาย ประเด็นคือ skill ไม่โดนเนี่ย พอเวลมันมากขึ้นมันก็จะหลบ skill ได้มากกว่าเดิมทีนี้ ดูเทพนี่ ก็อย่างนี้ <laughs> อันนั้นเกิดอะไรก็ไม่รู้แม่ง เออนะ <coughs> ไม่ใช่ดีกว่าอันนี้ <coughs> ตามนั้นนะ ป๊อปปิ้นทำดาบใช่ไหม เออ ไม่โดนเออโดน เหลือนิดๆ ดาบหนึ่งก็แพงเนี่ย ดูเวล15ยัดไป7ดาบ โอ้โห แจกเลยเนี่ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเราซื้อเนี่ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ไม่แนะนำไม่ซื้อนะ เอ็นลงอะไรไปวะ7ดาบแล้วอะไรตายบ้างก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร นะค่อยมาตีใหม่ก็ได้ PVP ดีกว่านะครับผมก็ คะแนนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น100เลยอะนะ เพิ่มขึ้นมาเป็น100เลยนะก็ จากอยู่ทอง50กว่าๆตอนนี้ก็ขึ้นมาแพลตินัมอะ แต่ไม่รู้อันดับที่เท่าไหร่เลย ก็ได้รางวัล เปิดลีกใหม่กับ รางวัลจบซีซั่นเนี่ย ก็ได้ไป190เมตรทั้งหมด ก็ตอนนี้มีรูบี้ทั้งหมด 1,000 นะฮะ 1,000 กับอีก 1,900 กับอีก10 เมตร ล็อกอินเดี๋ยวเล่นลีกนี้อีก ได้สัก90 เมตรคืนก็ ได้90 เมตรมาใช่ไหม ครบ 2,000 อะ แต่ก็ ยังไม่ถึงครึ่งเลย 2,000 เมตรอะ เก็บมากกว่านี้อีก นี่คือตัวละครในตำนานนะครับ รู้หรือเปล่า ตั้งแต่ซีซั่น1นู่นเลยนะครับ4ดาวเห็นไหมแล้วก็ มันมี skill ตอนซีซั่น2ผมก็ลบผมแบบ คือว่าจะขายทิ้งหรือเอาไปทำอะไรสักอย่างตอน ซีซั่น1มันเอามาแจกตอนนั้นมัน login อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งนะครับถึงจะได้มาตัวหนึ่งแล้วก็ไม่มีอีกเลย นะครับมันก็ให้แล้วก็ผมไปเจอนะฮะใน stage หลัก ช่วงที่มันอัปเดตเป็นด่านละ10ขนนกนี่แหละ10กว่าๆใช่ไหมก็ เพิ่งไปเห็นเนี่ยเหลือบไปเห็นว่าเฮ้ย อะไรวะมีตัวนี้ด้วยเหรอวะก็เลยจับมาเล่นดูมันก็ ไม่โหดเนี่ยมันเป็นช้าช้ามากช้ามากอะแต่ skill ก็เป็นสปิริตเนี่ย พลังตีคูณความเสียหาย 350% เนี่ย แล้วก็ถ้าโดนเป็นมึนงงนี่ครับ9 วินาทีเนี่ยแล้วก็ เพราะมันเจ๋งดีอะไม่ได้เอามาเล่นหรอกแนะนำให้เป็นนี้ดีกว่า เชลีน่า ถ้าจะเล่นนะให้เป็นเชลีน่าจะดีกว่าเยอะ ห่างกันลิบลับเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับ ก็ ไปครับผม